นี่ถ้าเรา <laughs> พร้อมใจกันอยู่ไปถึง <laughs> อีกอสงไขยเศษเท่านั้นนี่นะจ๊ะ เราก็จะเจอพระองค์ท่านเลย พระศรีอริยเมตไตร นี่เนาะ <laughs> น่าจะอยู่พร้อมกันเนาะ <laughs> ร่วมมือกันหน่อยนะ <laughs> ช่วยหายใจหน่อย ห้ามหยุดหายใจ ก็ทำง่ายๆแค่นั้นเอง ช่วยหายใจแค่นั้นแหละง่ายนิดเดียว ไม่ต้องทวนนะจ๊ะ เราลุยไปเลย นี่เราผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าภาพ นี่ภาพที่หนึ่งร้อยแปดสิบ เมื่อพระอาทิตตพรามบรมโพธิสัตว์ อาทิตตพรามท่านบวชแล้วนะจ๊ะ เหมือนพระมหาบุรุษอะไรอย่างนั้นแหละ หรือพระศรีอริยเมตไตร ทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว คือพระนางจันทมุขี พรามณีใช่ไหมจ๊ะ นำ มัทุปยาต มา ถวายท่านนะ พระองค์หลังจากทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว พระองค์ก็จะเสด็จไปตามหนทางที่เหล่าเทวดา ได้ประดับตกแต่งเอาไว้อย่างวิจิตรงดงาม เพื่อจะนำพาพระองค์ไปสู่สถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง นั่นคือบริเวณใต้ต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ คือต้นไม้คู่บุญบารมีของท่าน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่จะใช้เป็นโพธิบัลลังก์ ในการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นี่ถึงเรียกว่าต้นมหาโพธิพฤกษ์อโพโพโพพฤกษ์ ซึ่งในยุคนั้นคือต้นกากระทิง แต่ยุคของเราเนี่ยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นี่ อ่าอัสสัตถพฤกษ์ นี่นะจ๊ะ คือใบมันคงแตกต่างกันนะ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่พระองค์จะใช้เป็นที่ประทับในการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นี่เนาะ ไม่ทราบว่าท่านผจญมารหรือเปล่านะ มีไหมลูกมีกล่าวไหม
ของของยุคนี้
ของ พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย
มีมีครับ
มีเนาะ แต่ในนี้บอกแล้วบอกไม่ทราบนะ เมื่อชิตพรามบรมโพธิสัตว์หรือพระศรีอริยเมตไตร ทรงออกบวชดำรงเพศสมณะแล้ว พระนางจันทมุขีเทวี ก็จะนำมาข้าววัตถุปยาตมีโอชารสดังอาหารที่มาน้อมถวายแด่พระองค์ในการนั้นอ้าว ถวายไปเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ ทำไมมาต่อเงี้ย ถวายไปแล้วนี่ เลยงง มันตัดต่อหนัง อืม สำหรับลักษณะของต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ ซึ่งในยุคนั้นคือต้นกากระทิง ที่พระองค์จะใช้เป็นที่ประทับในการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะมีขนาดลำต้นที่สูงจากพื้นไปถึง คาคบ ราวหนึ่งร้อยยี่สิบศอกหรือหกสิบเมตร เรานึกถึงมหาธรรมกายเจดีย์ที่สูงสาม สามสิบสองจุดสี่ สามสองสี่ สามจุดสามสองจุดสี่เมตร นึกไปอีกเท่าอ่ะ จากคาคบไปจรดถึงยอดสูงอีกราวหนึ่งร้อยยี่สิบศอก หรือหกสิบเมตร ถ้ารวมความสูงจากพื้นไปจรดถึงปลายยอด ต้นมหาโพธิ์พฤกษ์จะสูงถึงสองร้อยสี่สิบศอก หรือหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเลยทีเดียว นี่นะ จะลืมยุคนั้นเป็นยุคคนมีบุญมาเกิด ทั้งหมด สั่งสมบารมีตามพระศรีอริยเมตไตรมา ไม่ว่าจะเจอพระองค์หรือไม่เจอก็ตาม และก็พระองค์เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเภทวิริยะธิกาพระเจ้า ที่ใช้เวลาสร้างบารมีถึงแปดสิบอสงไขยแสนมหากัป นี่เนาะ สูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร หรือสี่เท่าของมหาธรรมกายเจดีย์ เอามาซ้อนกันสิ สี่ชั้น สี่มหาธรรมกายเจดีย์ซ้อนๆกัน นอกจากลำต้นจะมีความยาวถึงสองร้อยสี่สิบเมตรนี่ก็เป็นภาพสมมุติเอานะจ๊ะ กิ่งของต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ ซึ่งยุคนั้นคือต้นกากระทิง ยังมีขนาดที่ใหญ่โตและแผ่ไปเป็นวงกว้าง โดยกิ่งหลักๆจะมีอยู่ทั้งหมดสี่กิ่ง ซึ่งแต่ละกิ่งจะทอดยาวออกไปในทิศทั้งสี่ เหนือใต้ออกตกโดยจะมีความยาวกิ่งละ หนึ่งร้อยยี่สิบศอกหรือหกสิบเมตร อืม โอ้ ยาวเด้อ ส่วนใบนี่ตามตำราเขาว่างั้นนะ ส่วนใบของต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ หรือต้นกากะทิง จะมีสีสดเขียวอยู่เป็นนิด ไม่มีหดเหี่ยว อีกทั้งดอกและเกสรจะส่งกลิ่นหอมฟุ้งขจรกระจาย ไปไกลถึงห้าร้อยโยชน์ หรือประมาณ แปดพัน กิโลเมตร เรียก <laughs> อย่าลืมอย่าลืม ยุคนั้นทั้งโลกเขามีบุญกัน พระเจ้าสังฆบรมจักรพรรดิบังเกิดขึ้นปกครองทวีปทั้งสี่ โลกสี่ใบ นี่นะจ๊ะ ผู้มีบุญทั้งนั้น เจ้าแค่นี้ก็นิดเดียว เรียกได้ว่าส่งกลิ่นหอมไปค่อนโลกเลยทีเดียว นี่นะที่จริงต้องคลุมโลกเลยนี่ ก็โลก แล้วก็พระเจ้าสังฆบรมจักรพรรดิ อยู่ในยุคเดียวกับ พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้านี่สิ แล้วผู้มีบุญตามมาอีกยุคนั้นคล้ายสวรรค์ นี่นะจ๊ะ ขนาดนี้เรื่องเล็กจ้ะเออ นี่นะแต่ใหญ่สำหรับยุคนี้ และสำหรับเรา ที่เรานึกไม่ออกเพราะเรามาอยู่ในยุคปลายกับไขลงสุดๆ เออ นี่เนาะ นี่เกือบจะสุดแล้วเลยเนี่ย อืม พอถึง สุดสุดสุดทนแล้วนี่นะ ก็หมดยุค มืด สู่โลกยุคใหม่ เป็นยุคสว่าง นอกจากจะมีลำต้นที่สูงใหญ่มีใบที่เขียวสดอยู่เป็นนิด แล้วก็มีดอกที่หอมฟุ้งกระจรกระจายไปไกลมากๆแล้ว บริเวณโดยรอบของต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ หรือต้นกากะทิงในยุคนั้น ยังจะมีทรายสีขาว ประดุจแก้วเจรไน เนื้อละเอียดที่สะท้อนแสงมอบมอบแมบแมบ ระยิบระยับจับตา นะจ๊ะ แต่ไม่จ้าตานะ ราวกับแสงของเพชรและแสงของพลอยผสมกัน คือดูตาแต่ไม่ดีตาเออ นี่นะจ๊ะแสงเพชรมันจะดีดลุยตา แต่ถ้าเพชรผสมพลอยแล้วก็พอดีเออนี่เนาะ เรียงรายเป็นปริมณฑล หรือเป็นวงกลมเลย อยู่โดยรอบ ซึ่งจะมีรัศมียาวถึง ครึ่งโยชน์ หรือเท่ากับแปดกิโลเมตร รัศมีนะจ๊ะ นี่พื้นซอย นี่เนาะ <laughs> แต่ไม่ใช่ทะเลทรายนะ <laughs> ไม่ใช่ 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 ในยุคของคนมีบุญ นี่นะ ที่จะทำให้ต้นโพพฤกษ์หรือต้นกระทิงในยุคนั้นเด่น เป็นสง่า นี่จ้ะ เหมือนแหวนที่ล้อมด้วยเพชร พลอยอะไรอย่างเงี้ยนี่ไง นึกออกไหม คล้ายๆเป็นเครื่องประดับ จริงมอบมอบแมบแมบ ระยิบระยับนี่นะ